EFM on TV. ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
จริงเปล่า
เฮ้ย มั่วนิ่มหรือเปล่า หนูชัวร์อยู่แล้ว
part เต้นนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับพวกเรา 5 คนนะครับจะเต้นกันอย่างสุดๆ แล้วก็รับรองครับพวกคุณจะไม่ได้เห็นพวกเรา 5 คนนะครับเต้นที่ไหนแน่นอนครับที่นี่เป็นที่แรกและที่เดียวแล้วก็ผมว่าหนักที่สุดแล้วครับผมตอนนี้นะครับเป็นช่วงที่จะต้องไปซ้อมกับเวทีซ้อมกับเอฟเฟกต์ทั้งหลายที่เป็นเซอร์ไพรส์นะครับก็ไปดูกันในคอนเสิร์ตนะครับครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับผมก็อย่าลืมไปซื้อนะครับเพราะรับรองครับคอนเสิร์ตครั้งนี้คุณจะได้เห็นพวกเรา 5 คนทำในสิ่งที่พวกเราไม่เคยทำมาก่อนครับแล้วผมสัญญาครับว่าคุณไปดูคอนเสิร์ต Give Me Five คุณจะกลับบ้านอย่างมีความสุขครับ
นี่ซ้อมกันสุดฤทธิ์นะฮะ และผมขอบอกเลยว่ามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งก้อนใหญ่ ซึ่งเป็นซุปตาแบบสุดๆเลยนะคุณ
หรอพี่ใช่คนน้องคิดหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่หนึ่งจ้ะอีกหนึ่งก้อนขอใช้คำนี้
หรอ ตายแล้ว
จะอยู่บนเวทีแห่งนี้ ซึ่งผมคิดว่าเขาคงไม่เปิดเผยแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ควรจะมาเปิดเผยเดี๋ยวจะมีปัญหาต่อชีวิต
อยากจะไปแทรกตัวในก้อนนั้น
นะฮะแต่คือตอนผมเห็นว่าแบบโอ้มีชื่อเหล่านี้อยู่แล้วทำไมไม่พูดนี่แล้วเขาบอกว่าเพราะมันเป็นเซอร์ไพรส์
เออ เซอร์ไพรส์นี่ไงล่ะ
ผมบอกเลยนะฮะเป็นอันว่าเราไปดูบรรยากาศกันแล้วกันนะครับว่าแบรี่ของเรากับมาริโอของเราเตรียมความพร้อมซ้อมร้องซ้อมสเต็ปกันไปถึงไหนแล้วลองไปดูกันครับ
นะครับ ครับ
ตื่นเต้นมากครับใจตอนนี้เต้นตึบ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 
<laughs> เริ่มเลยครับนับเวลาถอยหลังเนี่ยตั้งนาฬิกาปลุกนับเวลาถอยหลังอยู่เลยครับ
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ครับ ซ้อมหนักครับซ้อมถี่กันขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
ก็ หนักมากตอนนี้ณเดชน์เสียงได้ที่แล้วกำลัง
ได้ที่แล้ว
โอเคครับได้ครับ
ได้เสียงโอเคครับ
โอ้ก็ตอนนี้ก็พยายามกินผลไม้เยอะๆครับฝึกเสียงฮะ
ครับ
ครับ
กินเช่นมะนาว
ฝรั่ง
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 เพราะเสียงได้เป็นฝรั่ง
ไม่พี่เขาเอามาให้อะ
อ๋อเขามาให้ก็เลยกิน
<laughs> ใช่
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้จริงๆก็
ก็จริงๆเรายังไม่ได้ซ้อมใหญ่สุดเลยแต่ว่า
ใช่ครับ
เราก็ซ้อมกันมาเยอะเหมือนกันแบรี่ก็ซ้อมเพียบเลย
เรามีซ้อมเต้นกันอะไรเงี้ยแต่ว่าซ้อมในสตูดิโอมากกว่าแต่ว่าไปถึงที่จริงหรือว่าการซ้อม blocking บนเวทีจริงๆเนี่ย
ครับ
ก็คงจะน่าเป็นก่อนวันคอนเสิร์ตจริงๆซึ่งก็เป็นตามหลักสูตรของการทำคอนเสิร์ตว่าตอนนี้เราก็จะมีการร้องเพลง
มีอะไรฮะมีร้องเพลง
มีมาเตรียมเต้นด้วยกันใช่ครับผม
มีเต้นด้วยครับ ใช่ครับ
หนักใจอะไรไหมนะครับหนักใจที่ว่าบัตรเนี่ยขายดีเหลือเกินนะครับผมกลัวคนที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรเนี่ยจะไม่เหลือให้เขา
ใช่ตอนนี้ ยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่ใช่ไหม
เหลือ1,500กับ2,000 ครับ
โอ้โหเนี่ยครับไม่ต้องตกใจนะครับรีบ
ใช่ อ๋อเหลือ 1,000กับ1,500ครับ
ไปซื้อ เหลือ1,000 บาทกับ 1,100 500
ใช่ถ้าซื้อตอนนี้เนี่ยจะได้นั่งตรง4,000เลย
ใช่ไหม
ใช่
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปคุยคนที่เขาซื้อ
จริง
4,000 เดี๋ยวเขาตกใจนะ
ล้อเล่นครับล้อเล่น
เอาล้อเล่น
ซื้อก็เดี๋ยวก็สนุกกันหมดทุกไม่ว่าจะ1,000
เดี๋ยวถ้าซื้อ
1,500ก็สนุกหมดอ่ะ
เดินไปหา
ใช่เราไปหา
แล้วบัตร4,000 3,000อ่ะ
4,000เราเดินเลยเพราะเขาอยู่ใกล้อยู่แล้ว
เดินเลย อ๋ออยู่ใกล้อยู่แล้ว
เราไปทั่วถึงแน่นอนงานนี้ก็รับรองว่าสนุกกันไม่ว่าจะเป็นบัตรกี่พันก็ตามก็อยากให้มาร่วมสนุกกันเยอะๆมาสนุกกันครับ
โอเค ได้ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับเดี๋ยวเผลอๆอาจจะเจอพี่โอแบบว่าลอยขึ้นมาผุดขึ้นมาจากแบบว่าอยู่ตรงบัตรที่นั่งเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับบางทีอาจจะโผล่มาจากพื้นด้วยครับ
ครับ โผล่มาจากพื้นเลยนะฮะ
ใช่เป็นดำดินมาเลยอ่ะ
เป็นขอมดำนี่
ใช่ครับ
เหมือนทุกคนอุบเซอร์ไพรส์ของตัวเองกันทั้งนั้นเลย
โอ้โหเซอร์ไพรส์เพียบครับก็
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ เดี๋ยว
สนุกแน่นอนแต่ละคนก็เอามี guest ของตัวเองด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
มีอะไรแบบเด็ดๆมาฝากแน่นอนที่เรา
ใช่ ฮะ
ซุ่มฝึกกันอยู่
โอ้ย
คู่นี้นี่คือแบบ
นี่
เนอะ โคตรของโคตรหล่อนะ
ดีมากจริง
แล้วทำได้ทุกอย่างจริงนะฮะแต่ว่าไอ้ที่ทุกอย่างที่เขาว่าจะทำเนี่ยจะสลิงจะเหินเดินอากาศจะพ่นไฟอะไรกันขนาดไหน <laughs> ไปดูกันเสาร์นี้แล้วนะครับหลังจากพูดคุยกันมานานกับคอนเสิร์ต
ครับ
Raet A นะครับ
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ทาง GMM Channel นะครับทุ่มตรงกับ EFM on TV นะครับวันนี้อันกับ Sunday แล้วก็ทีมงานลาละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ